เนาะพี่น้องเนาะ ยังเบิดเท่านี้แหละ เป็ดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ แม่มันตายปาเนาะ ตายห่า ตายเบิดคอกเลยพี่น้องเอ้ย ซุมนี้แม่นเฮาพัก เอามาพักเนาะพี่น้องเนาะ มันหมอสิออกได้มาพักใส่กะลุ่มลำเนาะพี่น้องเนาะ เอาแพห่อไว้ เอาเสื้อผ้าห่อไว้เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแม่ตายไปแล้วเนาะพี่น้อง ยังเหลือแต่ลูกตัวน้อยๆ นี่ เป็ดน้อยเนาะพี่น้องเนาะ อายุกำลังได้ 2 อาทิตย์เนาะ อายุได้ 2 อาทิตย์เท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวหัวอาหารเนาะ หัวอาหารกะอยู่ทางฝั่งลาวเฮากะแพงเติบเนาะพี่น้องเนาะ แพงสมควร ราคาประมาณ 200,000 270,000 เนาะพี่น้องเนาะ เป็นเงินบาทก็สิถืกอยู่ประมาณ 500 ปลายบาทเนาะพี่น้องเนาะ ประมาณ 500 กว่า โอ้ พี่น้อง น้องสาวปูนามื้อนี้นึ่งข้าว น้องสาวปูนานึ่งข้าวซอยแม่เนาะ โอ้ มึงขี้ไฟก็หกหลายเนาะ นึ่งข้าวแลงเนาะพี่น้องเนาะ นึ่งข้าวเหนียวตัวนี้ ตัวนี้ข้าวเหนียว ดังฟืนเด้อนี่พี่น้อง บ่มีเงินซื้อถ่านเนาะช่วงนี้ ดังฟืนเอาเนาะ ควันแหน่หน่อยหนึ่ง กราบสบายดี FC สู่ผู้สู่คนเนาะ อยู่ทางฝั่งลาว ฝั่งไทย ต่างประเทศเด้อ สู่ผู้สู่คนเนาะ กราบสบายดีเนาะ มื้อนี้มาพบกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะ กับช่องบ่าวจิมมี่เฮาเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเกือปลาเนาะพี่น้องเนาะ แต่นี่แม่นบรรยากาศอยู่ในทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิพาพี่พาน้องมาเกือปลาเนาะ ตัวนี้แม่นหนองปลาของพ่อใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นให้มาเกือให้เนาะ ตัวนี้ก็แม่นนาข้าวของพ่อใหญ่เนาะ ข้าวก็กำลังมานอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่านาทางข้างเบื้องนั้นเนาะพี่น้องเนาะ นาทางข้างเบื้องนั้น พู้นไปทางนั้น แม่นเดืองน่ะ จักหน่อยสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งข้าวเนาะ ข้าวเขาเจ้าแม่นเดืองแล้ว แต่ว่าทางนี้บ่ทันถอกเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมานอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่นอาหารปลาเนาะพี่น้องเนาะ เฮาสิมาเกือปลา และในหนองปลานี่ก็สิมีปลาหลายชนิดเนาะพี่น้องเนาะ มีปลาปากแหน่ ปลานิลแหน่ ปลาไนแหน่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าในเฮาเลี้ยงกับมึงประมาณ 2 เดือนเนาะพี่น้องเนาะ เดือนปลาย 2 เดือนก็ปลาก็สิบ่ทันใหญ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งปลานำกันเนาะ ก่อนสิเกือปลาก็ฝากพี่ฝากน้อง FC สู่ผู้สู่คนเด้อเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ เอามาเบิ่งปลานำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ ทางนั้นบรรยากาศเนาะ ยามแลงเนาะ ตะเว็นกำลังสิตกภูพี่น้องเนาะ ตะวันกำลังจะตกดินเนาะ ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງເດີ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ ຊ່ອຍກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ວັນນີ້ມາເບິ່ງປານຳກັນພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ເປັນໜອງນ້ຳເນາະ ທາງນັ້ນເປັນຖຽງນາທາງຂ້າງ. ຈັກໜ່ອຍເຮົາເກືອປາແລ້ວໄປເບິ່ງເຂົ້າສຸກນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນາກໍຈະເປັນເຂົ້າສຸກແລ້ວເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນອີກເທື່ອໜຶ່ງເນາະ. ຕອນນີ້ບັນຍາກາດຝົນກຳລັງເຊົາໃໝ່ໆພີ່ນ້ອງ ມື້ໜຶ່ງຝົນຕົກແຮງເນາະ ຝົນກຳລັງຢຸດຕົກມື້ໜຶ່ງເນາະ ຝົນຕົກແຮງຫຼາຍມື້ນີ້ເນາະ. ວ່າຊິອອກເມືອນາບໍ່ໄດ້ອອກຊ້ຳ ຝົນຕົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນີ້ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຄາວຽກໃຫ້ມາເກືອປາ ໃຫ້ມາເກືອປາໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ນີ້ເບິ່ງປານຳກັນເນາະ. ແລ້ວກ່ອນຊິເກືອປາເນາະ ເຮົາເຊີນມາກ່ອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃນການເດີນກໍແມ່ນມັນຈະກວນນ້ຳເນາະ. ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ ປາມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາມາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເບິ່ງປາເດີພີ່ນ້ອງເດີ ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ມື້ນີ້ມາເກືອປາຜູ້ດຽວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ອງປູນາກໍບໍ່ໄດ້ມາເນາະ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງປານຳກັນ ໂອ້ເນາະ. ແຕ່ວ່າໂຕບໍ່ທັນໃຫຍ່ປານໃດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕກໍຊິປະມານສ່ຳ 2 ນິ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ປະມານນີ້ເນາະ. ເຮົາລ້ຽງກຳລັງໄດ້ປະມານເດືອນປາຍ 2 ເດືອນເນາະ ປະມານ 2 ເດືອນເນາະ. ປີນີ້ຊື້ມາຊ້າແດ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພິ່ນທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊື້ມາຊ້າແດ່ ປາປາກເນາະ. ຫຼາຍເຕີບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ບັນຍາກາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ປາຂຶ້ນມາ ຄວາມສຸກເລັກໆນ້ອຍໆເນາະ ຂອງຄົນບ້ານນອກກໍແນວນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມີໜອງປາ ລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່ເນາະ. ປາມັນຂຶ້ນເນາະ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃກ້ໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງໃກ້ໆເບິ່ງບາດໜຶ່ງເນາະ. ຄ່ອຍໆລົງ ພີ່ນ້ອງເບິ່ງປາໃກ້ໆເນາະ. ສ່ວນຫຼາຍແມ່ນປາປາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ປາປາກ ແລ້ວກະປາປາກ ປາໃນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ເນາະ ແຕ່ມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ນ້ອຍເປັນສວນໆຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່ານ້ຳໃສມັນກໍແນມເຫັນເນາະ. ບໍ່ເຫັນຕົວໃຫຍ່ຂຶ້ນມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາຖ່າຍໃກ້ຫຼາຍມັນຢ້ານເນາະ. ຕົວໃຫຍ່ເພິ່ນຢ້ານ ເພິ່ນບໍ່ຫັນຂຶ້ນມາ ມີແຕ່ຕົວນ້ອຍຂຶ້ນມາ. ໂອ້ ຕະມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແລ້ວທາງລຸ່ມກະປູກບົວກິນໝາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮົາປູກບົວກິນໝາກເທົ່ານັ້ນເນາະ. ແຕ່ວ່າບົວກິນໝາກກໍບໍ່ງາມປານໃດເນາະ ມັນກຳລັງເປັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ມາເບິ່ງປານຳກັນຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເປັນຕາມ່ວນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຝາກພີ່ຝາກນ້ອງແດ່ເດີ ກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ກົດກະດິ່ງໃຫ້ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບເນາະ.
ซูมให้พี่น้องเบิ่งเด้อ ซูมเบิ่งใกล้ๆ เนาะพี่น้องเนาะ ซูมเบิ่งใกล้ๆ กันบาดหนึ่ง ຫຼາຍຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ຕົວໃຫຍ່ເພິ່ນບໍ່ຫານມາເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຍັງຢ້ານຢູ່. ຈັກໜ້ອຍເກືອປາແລ້ວ ພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງເຂົ້ານາທາງຂ້າງກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເຂົ້າເຂົາເຈົ້າສຸກກໍໄດ້ ຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງນາ ເຂົ້າທີ່ມັນສຸກແລ້ວເນາະ. ແຕ່ວ່າທາງນາຂອງພໍ່ໃຫຍ່ກັບນາຂອງບ່າວຈິມมี่ກໍແມ່ນໃສ່ເຂົ້າກາງ ໃສ່ເຂົ້າງັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ມັນກໍກຳລັງມາຕອນນີ້. ແຕ່ວ່ານາທາງຂ້າງສ່ວນຫຼາຍກໍເຂົາເຈົ້າໃສ່ເປັນເຂົ້າລໍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນເຮົາໃສ່ເຂົ້າລໍກໍ ມັນກໍລຳບາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຝົນລິນ ຝົນລິນ ຝົນຕົກເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າກໍຊິລຳບາກໃນຊ່ວງນີ້ເນາະ. ຈັ່ງວ່າທາງບ່າວຈິມมี่ເຮົາ ຊ່ອງຈິມมี่ເຮົາໃສ່ເປັນເຂົ້າກາງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຊິປະມານອອກພັນສາແລ້ວເພິ່ນຈັ່ງຊິໄດ້ກ່ຽວເນາະ. ແຕ່ວ່າເຂົ້ານາພີ່ນານ້ອງເຂົາເຈົ້າໃກ້ໆນີ້ແມ່ນເຂົາເຈົ້າກຽມຊິກ່ຽວແລ້ວເນາະ ເຫຼືອງເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັກໜ້ອຍພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງເນາະ ໄປເບິ່ງເຂົ້າ ໄປເບິ່ງເຂົ້ານາທາງຂ້າງທີ່ວ່າມັນສຸກແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂຕນີ້ແມ່ນບັນຍາກາດແລງໆເນາະ ປະມານ 5 ໂມງປາຍແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ 5 ໂມງປາຍ 5 ໂມງເຄິ່ງເນາະ. ໂອ້ ບັນຍາກາດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ທັນເຫັນຕົວໃຫຍ່ຂຶ້ນມາພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງຢ້ານຢູ່ເນາະ ບໍ່ເຫັນຕົວໃຫຍ່ຂຶ້ນມາ. ອອກໄປກາງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ ປາແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບັດນີ້ຊິພາພີ່ພານ້ອງໄປເບິ່ງເຂົ້າເນາະ ເຂົ້ານາທາງຂ້າງກັນທີ່ວ່າມັນສຸກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຕົວນີ້ແມ່ນນາພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ນາພໍ່ໃຫຍ່ເນາະ ແຕ່ວ່ານາຂອງບ່າວຈິມมี่ເອງກະຊິຢູ່ທາງເບື້ອງຕີນພູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ໄດ້ອອກໄປມື້ນີ້ ອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ອອກໄປເນາະ ຄິດວ່າຊິອອກໄປ ແຕ່ວ່າຝົນຕົກກ່ອນເນາະ ຝົນກຳລັງເຊົາ ບັນຍາກາດແລງໆເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄປເບິ່ງນຳກັນເນາະພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ເນາະ ຈັກໜ້ອຍຮອດນາ ข้างๆกันเด้เนาะพี่น้องเนาะ เขาถือว่าเขาเจ้าก็แม่นสุก สุกแล้วเนาะ สิพอเกี่ยวแล้วเนาะ แต่ว่าก็ถอกก่อนหมู่หลายก็บ่ดีเนาะพี่น้องเนาะ นกกระปีด นกกระปีดมาวนหลายเนาะพี่น้องเนาะ นกกระปีดมันมากิน ตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ แนมไปสีเหลืองๆเนาะ แต่ว่าซุมนี้ก็กำลังถอกเนาะพี่น้องเนาะ กำลังถอกเนาะ กำลังถอก ตัวนี้แม่นข้าวนาเพื่อนบ้านเขาเจ้ากำลังถอกเนาะ เขาเจ้าก็แม่นใส่ข้าวรอเนาะพี่น้องเนาะ ก็แม่นอายุมันก็ประมาณ 2 เดือนครึ่งเนาะ 2 เดือนครึ่งหา 3 เดือนเนาะ ก็แม่นได้เกี่ยว ถอกเกือบว่าเบิดท่งแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นาทางข้าง แต่ว่านาของบ่าวจิมมี่เฮากำลังมาเนาะพี่น้องเนาะ นี่ถอกบ่ได้นี่เนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้แม่นนาทางข้าง นาเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องเด้อ นาข้างกันเนาะ ข้าวเขาเจ้าก็แม่นถอกบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งฮวงมันเนาะ บรรยากาศค่ำๆเนาะพี่น้องเนาะ ตะเว็นกำลังสิตกภูแล้วตอนนี้เนาะ นี่เด้พี่น้อง นาเพื่อนบ้านเพิ่นเหลืองบ่ได้เนาะ นาทางข้างเหลืองบ่ได้พี่น้อง ข้าวเขาจะเหลืองบ่ได้เนาะ มอสิได้เกี่ยวเลยเนาะ แต่ว่าก็ฮวงก็บ่งามปานใด นกกระปีดวนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ตัวนี้เป็นข้าวรอเนาะพี่น้องเนาะ เป็นข้าวรอก็สุก สุกหลายไฮ่เติบเนาะพี่น้องเนาะ ได้สิให้พี่ให้น้องเบิ่งคักๆ ทางนั้นแม่นเขาเจ้าเฮ็ดหุ่น เฮ็ดหุ่นไล่นก นกหลายๆ เบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเนาะ ข้าวเขาเจ้าแม่นสุกเบิดเลยเนาะ เหลืองหมดแล้ว แต่ว่าฮวงสิบ่งามปานใด นกกินเนาะพี่น้องเนาะ นกกระปีดกินหลาย ทางนั้นเป็นหุ่นเนาะ แต่ว่านา <laughs> ของบ่าวจิมมี่เฮานี่แม่นบ่ทันได้สุกพอดีเนาะพี่น้องเนาะ กำลังมานว่าซั่นซะ แต่ว่านาทางข้างเขาเจ้านี่แม่นเหลืองหมดเลยเนาะ เหลืองหมดแล้ว แต่ว่าข้าวก็สิบ่งามปานใดเนาะ มีสองแบบเนาะพี่น้องเนาะ สองงวดเนาะ อายุมันก็สิประมาณ 2 เดือนครึ่งเท่านั้นพี่น้องเนาะ ตอนนั้นก็กำลังถอก อันนี้มันกำลังถอกเนาะ ถอกบ่แล้วเนาะ ตัวนั้นแม่นเหลือง เหลืองก็แม่นหลายไฮ่เนาะพี่น้องเนาะ เหลืองก็แม่นหลายไฮ่เติบสมควร ก็ผลดีก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ อายุมันสั้น เฮาก็ได้เก็บเกี่ยวเก็บผลผลิตไวเนาะ แต่ว่าผลเสียก็คือช่วงนี้แม่นฝนตก ฝนยังรินอยู่พี่น้องเนาะ การเกี่ยวก็สิยากแหน่หน่อยหนึ่งเนาะ ก็สิเฮ็ดให้ข้าวเน่า แล้วก็ทั้งถอกก่อนหมู่นกกระปีดเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตนำกันฮวงมัน <laughs> ฮวงห่างๆเนาะพี่น้องเนาะ นกกระปีดมันมากินส่วนหนึ่งเนาะ ก็สิเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาได้น้อยเนาะ ตัวนี้แม่นผลดีผลเสียในการใส่ข้าวรอเนาะ คันใส่ข้าวงันก็หมากก็สิตึงเนาะ นกก็สิบ่หลายปานใด เพราะว่ามันถอกหลายบ่อนแล้วเนาะ ก็เทิงเฮ็ดให้เฮาข้าวเน่าในช่วงนี้เนาะ ເຫຼືອງເບິດແລ້ວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເປັນຕາໄຫຼໄຮ່ເນາະ. ຕົວນີ້ແມ່ນນາທາງຂ້າງເຮືອນຜູ້ບ່າວ ບ່າວຈິມมี่ເນາະ ພຸ້ນ ແນມໄປຫຼັງສີແດງໆ ເຮືອນບ່າວຈິມมี่ເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ. ພາພີ່ພານ້ອງມາເບິ່ງທົ່ງໄຮ່ທົ່ງນາທົ່ງເຂົ້າ ບັນຍາກາດຍາມຄ່ຳເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຂົ້າເຫຼືອງຮຸ່ງໝົດເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າຊຸມນີ້ກໍກຳລັງຖອກ. ອີກເທື່ອໜຶ່ງເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ FC ທຸກຄົນ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ເນາະ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃນການເຮັດຄລິບເນາະ. ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກພູເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແນມໄປເນາະ ປະມານ 6 ໂມງຍັງເນາະ ຈະໄດ້ປະມານ 6 ໂມງຍັງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ແຕ່ວ່າເຂົ້າເຂົາເຈົ້າກໍງາມສົມຄວນຢູ່ເນາະ ງາມຢູ່ເນາະ.